ส่วนทีมชาติไทยชุด U23 ปีนะครับ เดี๋ยวมีภารกิจแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน แข่งกันที่อินโดนีเซียนะครับ ช่วงวันที่ 15 ถึง 29 กรกฎาคม ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอยู่ที่สนามยามาโอกะฮานาซากะอาคาเดมี่โค้ชใหญ่ตอนนี้ก็เป็นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับ ก็คุมน้องๆฝึกซ้อมกัน
ค่ะทางด้านของพันธมิตรประพันธ์ก็กล่าวนะคะว่าการได้ลงแข่งแล้วก็ซ้อมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนได้เป็นการเตรียมร่างกายก่อนในช่วง pre-season มีความมั่นใจแล้วก็จะพยายามทำให้เต็มที่เพื่อช่วยให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นค่ะการซ้อมกับโค้ชวังเนี่ยพยายามปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทำความเข้าใจกับแท็กติกโค้ชให้เร็วที่สุดส่วนตัวเคยติดทีมชาติไทย U23 มาแล้วครั้งนี้เนี่ยแตกต่างเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนหลายคนที่เล่นด้วยกันมาแล้วก็มีรุ่นน้องมากมายที่เล่นด้วยกันมานานแล้วเนี่ยนะคะเป้าหมายรายการนี้อยากเข้าไปให้ลึกที่สุดแล้วก็เข้าชิงเป็นอย่างน้อยค่ะ
ครับก็จะเก็บตัวซ้อมอยู่ที่สนามแห่งนี้จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องด้วย เห็นว่าเจอโปลิศเทโรนะ อุ่นเครื่องหนึ่งนัด แล้วก็จะเดินทางไปที่อินโดนีเซียไปที่จาการ์ตานะครับ ก็รายการนี้ชิงแชมป์อาเซียน เราอยู่สายเดียวกับเมียนมา แล้วก็ตีมอร์เลสเตนะครับ นัดแรก 19 กรกฎาคมเตะกันตอน 2 ทุ่ม เจอกับตีมอร์ก็ถือว่ายังไม่หนักมาก
ค่ะ
นะคู่ต่อสู้ก็เราก็สู้ได้ก่อนหน้านี้ชุดนี้ก็เพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโค้ชนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นโค้ชจากญี่ปุ่นนะแต่ว่าตั้งแต่โค้ชญี่ปุ่นมาทำทีมชุดนี้ทีมไม่ชนะเลย
ค่ะ อืม
ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ใช้ทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงองค์ตระกูลซึ่งก็เคยคุมทีมในไทยลีกอยู่ถือว่ามีประสบการณ์กับนักเตะอายุเจนประมาณนี้เอาลองมาทำทีมดูบ้าง
ค่ะ ค่ะ ขณะที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าค่ะก็มีการเผยผลการจัดอันดับโลกรอบล่าสุดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมปรากฏว่าทีมชาติไทยเราหล่นมาต่ำกว่า 100 อันดับแรกอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห ครับ
คราวนี้เนี่ยมาอยู่ 102 เลยค่ะในช่วงโปรแกรมฟีฟ่ารอบล่าสุดทีมชาติไทยเราเล่นแมตช์กระชับมิตรชนะอินเดีย 2-0 แล้วก็เล่นเกมเอเชียนคัพนะคะเป็นรอบคัดเลือกเนี่ยตอนนั้นแพ้เติร์กเมนิสถานไป 1-3 ค่ะ
เนี่ย ครับ ก็แมตช์แพ้เติร์กเมนิสถานเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าเราอ่ะอันดับโลกดีกว่าเติร์กเมนิสถาน
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไปเยือนเติร์กเมนิสถานเขาใช้สนามหญ้าเทียมไง
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนเราเจอกับเติร์กในสนามหญ้าเทียมตอนนั้นเขายังอนุญาตอยู่พอเราเตะจบปุ๊บมีประกาศมาเลยว่าต่อไปนี้ไม่ใช้สนามหญ้าเทียมแล้ว
อืม แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
แหม ไม่บอกแต่แรกเนาะเพราะมันปรับตัวกันค่อนข้างยากนะ
ค่ะ
หลายทีมไม่ใช่เฉพาะทีมไทยนะครับมาเล่นสนามหญ้าเทียมของเติร์กเมนิสถานเนี่ยแพ้ไป
อืม
ทีมใหญ่ยังโดนเลยเพราะว่าจังหวะทุกอย่างมันเพี้ยนไปหมด
ใช่ค่ะก็เลยทำให้ไทยเรามีแต้มลบจากโปรแกรมไปลบ 12.24 คะแนนค่ะคะแนนรวมล่าสุดไทยเราจึงเหลือเพียงแค่ 1,200 122.07 คะแนน ก็หล่นจากอันดับเดิมนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราอยู่อันดับ 99 หล่นมาอยู่ 102 ซึ่งเป็นการอยู่ต่ำกว่า 100 อันดับแรกในรอบ 1 ปี ครั้งล่าสุดเนี่ยย้อนไปเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นอยู่อันดับ 101 ตอนนี้ก็ลงมา
ครับ
102 เลยค่ะ
เนาะ ก็ถ้านับเฉพาะในอาเซียนนะครับเรายังเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอยู่
ค่ะ
นะก็ตอนนี้เราอยู่อันดับที่102นะครับอันดับ2ของอาเซียนนี่เป็นเวียดนาม
อืม ค่ะ
อยู่อันดับ113ของโลกอันดับ3ของอาเซียนคืออินโดนีเซีย
ค่ะ
อยู่อันดับ118ของโลก ก็5อันดับแรกสำหรับอันดับโลก ranking ของฟีฟ่านะครับก็ไม่เปลี่ยนแปลงอันดับ1ยังเป็นอาร์เจนตินา
ค่ะ
แชมป์โลกทีมล่าสุดอันดับ2เป็นสเปน
อืม
แชมป์ยุโรปทีมล่าสุดแล้วก็ฝรั่งเศสอยู่อันดับ3อังกฤษอยู่อันดับ4บราซิลอยู่อันดับที่5นะครับปีที่แล้วเนี่ยแฟนบอลมีช่วงหนึ่งดีใจมากเนาะ
ค่ะ
อันดับโลกของเราติดอยู่ใน100 ranking อันดับแรกของฟีฟ่าแต่ว่าตอนนี้ผลงานพอพลาดไปนิดนึงเนี่ย
อืม
ก็โดนแซงขึ้นมาแต่ว่าอันดับก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับเดี๋ยวผลงานดีเนี่ยอันดับก็จะดีขึ้น
ค่ะ